วันนี้ เรามาอยู่กันที่ ปราสาทนครหลวง พระนครศรีอยุธยา สวัสดีฮะทุกคนขอยินดีต้อนรับสู่ช่อง Max My Story วันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่ปราสาทนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือวัดนครหลวงนั่นเอง ซึ่งสถานที่แห่งนี้น้อยคนนะที่จะรู้จักแล้วก็มาเที่ยวเป็นโบราณสถาน ที่สำคัญอีกที่หนึ่งของอยุธยาแล้วก็ของประเทศเลยนะ ซึ่งปราสาทนครหลวงเนี่ยที่เรามาวันนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา หรือว่าปราสาทเนี้ยสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนั่นเอง ซึ่งนานมากแล้วนะ ประวัติของปราสาทนครหลวงเนี่ยคร่าวๆก็คือ สมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยโปรดให้ทรงสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่พักเวลาพระองค์เสด็จนมัสการรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี แล้วก็ปราสาทเนี้ยถอดแบบมาจากศิลปะขอม ของประเทศเขมรในปัจจุบัน ก็คือเป็นศิลปะขอมนั่นเองไปฮะ เราไปดูข้างในกันดีกว่า ไปเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า โห สวยงามมากเลยทุกคน ซึ่งข้างบนยอดปราสาทเนี่ยฮะก็จะประดิษฐานรอยพระพุทธบาท เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆฮะ สวยมากเลยนะทุกคน ตอนที่สมบูรณ์คงแบบ สวยมากๆ ดูเสาดิ ร่องรอยแบบร่องรอยประวัติศาสตร์คือสวยมาก จากที่ศึกษาข้อมูลมานะ เขาบอกว่ามียอดที่เป็นยอดคล้ายๆยอดมณฑปอะข้างบนเนี้ยถึง 33 ยอดเลยนะ ก็เปรียบดั่งเป็นเขาพระสุเมรุคือที่อยู่ของพระอินทร์ เป็นศิลปะขอมนะทุกคนข้างบนเนี้ย ให้ทุกคนดูความยิ่งใหญ่ดิ ดูต้นเสาดิ ตรงเนี้ยเป็นระเบียงคด หรือระเบียงพระนั่นแหละเนี่ย ตรงเนี้ยคือเป็นฐานพระพุทธรูปนะ ถ้าสมบูรณ์คือเป็นฐานพระพุทธรูป ไปฮะ เดินดูรอบๆตัวปราสาทกัน นี่ฮะทุกคนถึงแล้วพระพุทธรูปที่สมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ สวยมากไปะเราไปดูกัน นี่ สมบูรณ์มากค่ะ แต่ว่าหลังคามณฑปคือไม่มีแล้ว หลังคามณฑปคือไม่อยู่แล้ว แต่พระพุทธรูปสวยมากทุกคน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สมบูรณ์มากนะฮะองค์นี้ เรามาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกันหาทุกคน ตอนนี้เราไหว้องค์พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวเราไปดูข้างบนปราสาทกันนะฮะ ไปนมัสการรอยพระพุทธบาทกันทุกคน ตรงมณฑประหว่างทางเดิน อันนี้ก็เป็น มณฑปที่มีพระพุทธรูปอยู่เหมือนกันฮะ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ฮะ มี2องค์นะ ตรงนี้องค์หนึ่ง ซึ่งปราสาทนครหลวงเนี่ย ตอนแรกอะไม่ใช่เป็นวัดนะ แต่เมื่อครั้นเสียกรุงแตก ปราสาทแห่งนี้ก็ถูกลดความสำคัญลง เพราะว่าอยุธยาไม่ได้เป็นศูนย์กลางอำนาจแล้ว ในที่สุดก็เป็นสถานที่ร้าง แล้วก็ต่อมาเนี่ยมีชีปะขาวท่านหนึ่ง ชีปะขาวก็คือนักบวช ก็เลยมาสร้างวัด ชื่อว่าวัดนครหลวง แล้วก็รวมเอาพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นเขตวัดด้วย ก็เลยเป็นวัดตั้งแต่ นั้นเป็นต้นมา หรืออีกประวัติศาสตร์หนึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยเดิมสร้างเป็นสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาโดยเฉพาะเลยนะ ไม่ใช่ที่ประทับของพระเจ้าปราสาททอง อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งในประวัติศาสตร์ ไป ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ไป ขึ้นไปดูข้างบนกัน อย่าบอกนะว่าปิดแล้ว เปิดอยู่ ถ้าปิดแล้วนี่จบเลยนะเนี่ย อุตส่าห์มา ไปฮะ ดูข้างบนกัน นี่ค่ะพอขึ้นมาข้างบน ก็จะเจอวิหาร แล้วก็รอบๆนี่คือเป็นระเบียงพระ ระเบียงพระล้อมรอบเลยนะ แล้วก็ประตูทางเข้าวิหารเนี่ย ก็จะมีประดิษฐานพระพิฆเนศ อยู่ข้างหน้าประตูฮะ นี่นะฮะเป็นพระพิฆเนศองค์โบราณเลย อันนี้บริเวณ รอบๆฮะ ความเป็นสิริมงคลเรามา นมัสการมาไหว้องค์พระพิฆเนศกันฮะ โอมศรีคเนสยนมะ ชยคเนสะ ไปฮะ เราไหว้องค์พระพิฆเนศแล้วเดี๋ยวเราไป ดูข้างในพระวิหารกัน ในพระวิหารเนี่ยก็จะประดิษฐานรอยพระพุทธบาทเป็นพระพุทธบาท4รอย สร้างโดยใครเราก็ไม่แน่ชัด ไปเราไปดูข้างในกัน ตกใจหมดเลยนกพิราบ นี่นะฮะพอเข้ามาในพระวิหารก็จะมี พระพุทธรูปอยู่ทั้ง4ทิศเลย แล้วก็ นี่ฮะพระพุทธบาท4รอย ก็จะเป็น4พระพุทธบาท4รอย ประทับซ้อนกันไว้ อันนี้เป็นรูปถ่ายนะฮะ รูปถ่ายแสดงให้เห็นว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9พระองค์เคยเสด็จมาณสถานที่แห่งนี้นะฮะ ป่ะเดี๋ยวเรามานมัสการรอยพระพุทธบาทกันฮะ นกเยอะมาก ตอนแรกเข้ามาตกใจเลยเสียงนกพึบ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  แล้วก็ ไหว้พระพิฆเนศแล้วก็ ไหว้รอยพระพุทธบาทแล้วนะฮะวันนี้ อิ่มบุญมาก แบบทริปนี้มาแบบแนวประวัติศาสตร์ทำบุญก็รู้สึกดีนะไปได้เวลากลับละ ไปเดินลงกันดีกว่า ไป ได้เวลากลับบ้านอีกแล้ว สำหรับทริปมาเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็ไหว้พระวันนี้นะคะที่ปราสาทนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะได้ไหว้พระทำบุญ รู้สึกดีเหมือนกันนะแล้วก็วันนี้ฟ้าสวยมากฟ้าเป็นใจมากดูดิ ฟ้าแบบฟ้าเลยอ่ะทั้งที่ตอนออกจากบ้านนะ ครึ้มเหมือนฝนจะตก สำหรับใครชอบทริปนี้นะคะก็ใครว่างๆผ่านมาแถวนครหลวงอยุธยาเนี่ยก็มาแวะได้นะเดี๋ยวปัก location ไว้ให้ใต้คลิปนี้ ส่วนวันนี้ก็ ใครชอบทริปนี้ก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะฮะเดี๋ยวคอยติดตามว่าทริปต่อไปจะพาไปไหนส่วนวันนี้ก็ไว้เท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ โดยคร่าวๆ ของปราสาทนครหลวงฮะ นี่ทุกคนอันนี้เป็นทางเข้านะ เดินเข้าไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนู่นเห็นลิบๆก็เห็นตัวปราสาทแล้ว เราจอดรถใช่ไหมแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยพอเดินเข้ามาปุ๊บทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะวิหารจันลอย วิหารจันลอย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคืออะไรนะทุกคน วิหารจันลอย เนี่ยฮะก็เดินขึ้นไปเลยไป แล้วก็มีเจดีย์อยู่ข้างๆด้วยนะ ไปดูกัน มีสายสิญจน์ด้วย ไปฮะไปดูกัน นี่เขาเรียกว่าพอเข้ามาก็เป็นแผ่นศิลา อันใหญ่ๆเลยนะ แผ่นศิลาเนี่ยก็เหมือนมีพระพุทธรูปอยู่ด้านอยู่ถูกแกะสลักบนแผ่นศิลาด้วยนะทุกคน แผ่นศิลาหินเนี่ยก็ตั้งอยู่บนหินนะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู ถ่ายข้างหลังให้ดู แผ่นศิลาจันลอยเนี่ยทุกคนถ้าให้เดานะก็น่าจะแทนก็คือสัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนาได้มาถึงดินแดนณสถานที่แห่งนี้แล้วนั่นเอง เราต้องจอดรถไว้ฝั่งนี้นะ แล้วก็ เดินข้ามถนนไปฝั่งนู้นก็จะถึงปราสาทแล้ว เนี่ยปกติตรงนี้คือจะเป็นร้านขายของเต็มเลยนะ แต่ว่าเรามาถึงเนี่ยมันเย็นหมดแล้ว เขาก็เก็บหมดแล้ว เดินเข้ามาตรงข้างหลังลานจอดรถอ่ะนิดเดียวที่มีของขายเยอะๆซุ้มเมื่อกี้เนี่ยเป็นแม่น้ำป่าสักดูวิวดิ ว้าว เนี่ย ดูวิวดิ อ๋อ เข้าใจแล้ว น่าจะประมาณนี้ป่ะ ถ้าปราสาทนครหลวงเนี่ยสร้างเป็นที่ประทับ ของพระเจ้าปราสาททองขณะที่พระองค์เสด็จไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่สระบุรีอ่ะ ก็น่าจะมาทางน้ำแล้วก็ขึ้นมาพักตรงนี้ แล้วก็ไปต่อที่สระบุรี มีความเป็นไปได้นะ เพราะว่าปราสาทนครหลวงเนี่ยติดกับแม่น้ำป่าสักเลย เนี่ยข้างหลังเนี่ยแม่น้ำป่าสัก เนี่ย แม่น้ำป่าสัก ขึ้นท่าไปตรงนี้ ขึ้นไปข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นปราสาทนครหลวงแล้ว